ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณนะท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองชลบุรีท่านองค์อาจประเสริฐจิตนะครับขอบพระคุณอย่างสูงนะท่านถือว่าเป็นนักอนุรักษ์พระเครื่องตัวยงอีกท่านหนึ่งนะครับและคณะทีมงาน ทีมงานผู้บริหารนะฮะของเทศบาลทุกๆคนทุกๆท่านนะที่มีน้ำจิตน้ำใจอันไมตรีที่ดีงามนะให้กับพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องของเรากิจการงานมหกรรมประกวดพระเครื่องพระบูชาเหรียญคณาจารย์เครื่องรางของขลังที่ร่วมกับนะประเพณีวิ่งควายชลบุรีครั้งนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปด้วยดีในการเปิดงานวันนี้นะครับพรุ่งนี้นะก็อย่าลืมแล้วกันนะเรามีกิจกรรมประกวดพระนะก่อนอื่นนะในเวลาประมาณสักเก้าโมงกว่าๆนะประมาณสักเก้าโมงครึ่งนะเก้าโมงสามสิบนาทีนะเราจะเปิดเซอร์พระนะครับพี่น้อง นะสังคมวงการพระเครื่องท่านใดนะที่เป็นนักนิยมสะสมพระเครื่องต้องการนะจะส่งพระเข้าเซอร์ตรวจสอบว่าพระของท่านล้ำค่าหรือไม่ นะครับ ท่านสามารถนะนำพระมาส่งได้นะอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะนะเปิดนะการรับพระนะครับโดยการตรวจเช็ควัตถุมงคลที่ทรงคุณล้ำค่านะวันนี้มีด้วยกันเก้าโต๊ะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะที่หนึ่งนะเป็นเทวรูปพระบูชารูปเหมือน
ไม่ได้ส่งออกอยุธยา
ยอดนิยมโต๊ะที่สองนะเป็นพระเบญจภาคี
เจอพี่เก่งบุรีรัมย์ อ้าวสวัสดีครับน้องหนึ่ง
ไม่ใช่ ส่ง
สวัสดีครับพี่เก่ง
หนึ่งแปด
ย่อยๆครับ
ส่งไปดีเขาไม่รู้ไงพี่เห็นไหมล่ะ
เก้าหกอีซูซุสีขาวหนึ่งแปดเก้าหกช่วยขยับรถให้ด้วยครับ
เหลือห้าหมื่น จะสร้างภาพแบบนี้นะ
สี่ประตูหนึ่งแปดเก้าหกนะอีซูซุนะ
สายตรงหลวงปู่หงษ์นะครับ
กรุงเทพ ช่วยขยับรถให้ด้วยนะครับ
เท่าไหร่นะพี่
สิบแปด เห็นแล้วเลย
อ่าเดี๋ยวซื้อตรงนี้นะครับ
ทำบัตรเป็นนครพี่ก็ขายได้ยี่สิบห้า
อ่า อ่า สามร้อยบาท
ทำบัตรนครก่อน
มานั่งเลย
สามร้อยบาทนะครับวันนี้นะเซอร์พระนะทีมงานเฮียหยกสวนกวางตุ้ง นะทีมงานเฮียหยกสวนกวางตุ้ง
ซื้อแม่งตังค์ไม่หมดเลยซื้อหลวง
แม่งออกมั่วออกซั่วเลยนะพี่เนาะ
เป็นครับ
จริงๆอะออกไปอยุธยายังได้นี่ว่ะเนาะพี่เนาะ ซื้อมาฝีมือที่หมายซื้อได้ซื้อได้หมื่นสอง
ซื้อไม่แพง นี่พี่โจขายสี่ห้าหมื่นสามสอง
บ้าอย่างนี้ผมขายสหายพระกูต้องมีห้าหมื่น
โอ้โหวันนี้การขายก็มานะปะทะกับเฮียหยกสวนกวางตุ้งเขาแล้ววันนี้
สหายพระกูเนี่ยนะ
นะ
ผมโม้
นี่ นี่แหละครับสังคมวงการพระเครื่องของเราก็เป็นว่าพี่น้องร่วมด้วยช่วยกันนะเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
พี่เก่งบุรีรัมย์กับน้องหนึ่งกิโลศูนย์
นะครับ เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะขณะนี้นะท่านนายกเทศมนตรีนะเทศบาลเมืองชลบุรีท่านองค์อาจประเสริฐจิตนะพร้อมทั้งคณะทีมงานบริหารเทศมนตรีนะก็
สายตรงหลวงปู่หงษ์
เดินสอดส่องนะนะดูพระเครื่อง นะครับนะก็เดินเลยนะฮะเดินชมดูนะครับนะเผื่อจะได้ของดีๆที่ถูกใจ นะเขาบอกว่า การจัดงานประกวดพระเครื่องนั้นเราจะรวมพี่รวมน้องรวมพวกรวมพ้องนะไม่ว่าจะเป็นนักนิยมสะสมพระเครื่องแผงจุลยุทธสัญจรนะที่แรมรอนเดินทางกันมาทั่วทุกสารทิศ นะครับเปรียบเสมือนสาริกาไร้ลังนะที่ต้องออกหากิน ผาดโผนโบยบินทั่วถิ่นแดนไทย เปรียบเสมือนพี่น้องแผงจอยุทธทั่วไทยผาดโผนท่องไปหากินใกล้ไกลด้วยใจพลดอนนี่สำคัญดูอย่างน้องต้นอุบลผมเนี่ยมาจากอุบลราชธานีนะรอนแรมสัญจรมาจนถึงชลบุรีเดี๋ยวจะอยู่จนถึงงานวิ่งควาย <laughs> นะแล้วก็ซื้อควายกลับไปเลี้ยงด้วย <laughs> นะ ต้องขอบคุณขอบอกขอบใจนะขอบคุณจริงๆพี่น้องสังคมวงการพระเครื่องและขอบคุณทีมงานผู้บริหารของเทศบาลเมืองชลบุรีของเรานะที่ให้ความสำคัญ เตรียมตัวเซอร์อีกสักนิดหนึ่ง เคลียร์พื้นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเตรียมตัวเซอร์แล้ว นะเราจำหน่ายบัตรนะบัตรเซอร์สามร้อยบาททุกรายการวันนี้เรามีทั้งหมดเก้าโต๊ะ นะโต๊ะแรกเป็นโต๊ะที่หนึ่งเป็นโต๊ะเทวรูปพระบูชา โต๊ะที่สองเป็นเบญจภาคียอดนิยมและพระยอดนิยมทุกชนิด โต๊ะที่สามเป็นพระยอดนิยมทุกชนิด โต๊ะที่สี่เป็นพระเนื้อดินยอดนิยม โต๊ะที่ห้าพระเนื้อชินยอดนิยม โต๊ะที่หกเป็นพระพุทธคณาจารย์ ยอดนิยมแล้วก็ โต๊ะที่เจ็ดเป็นพระกิ่งพระชัยวัดพระหล่อเหรียญหล่อ โต๊ะที่แปดพระปิดตามหาอุดมหาลาภยอดนิยม โต๊ะที่เก้าเป็นเครื่องรางของขลัง นะไม่ว่าจะเป็นเขี้ยวนะหลวงพ่อปานเขี้ยวเสือหลวงพ่อปานหนุมานพ่อสุ่มลิงพ่อดิ่งสิงพ่อเดิน นะกะลาหลวงพ่อน้อยเบี้ยหอยหลวงปู่คุณ นะอันนี้ท่านสามารถที่จะนำมาส่งได้ สามร้อยบาททุกรายการเขาบอกว่าวัตถุมงคลที่ทรงคุณล้ำค่าที่ผมเอ่ยนามไปทั้งเก้าโต๊ะนั้น หลายคนหลายท่าน ไม่มีองค์ความรู้ มาเดินเกี่ยกองประคองชีพในงานประกวดพระเครื่องแล้วไม่รู้ว่าพระของท่านจะแท้หรือไม่ ท่านนำมาส่งได้เซอร์ได้สามร้อยบาทจากราคาหนึ่งร้อย สองร้อย สามร้อยจะเพิ่มมูลค่าเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักล้านได้นะเออเพราะว่าอะไรเพราะว่าทีมงานเฮียหยกสวนกวางตุ้งได้ประกาศชี้แจงแสดงไว้ว่าวันนี้ใครที่ส่งพระมาเซอร์นะเมื่อพระถูกรับเข้าไปแล้วจะมีการประเมินมูลค่า เมื่อเฮียหยกสวนกวางตุ้งและทีมงานประเมินมูลค่าไปท่านจะปล่อยหรือจะให้เช่า นะ ทางเฮียหยกก็ยินดีรับเช่าในราคาที่ประเมินไว้ นี่เป็นยังไงครับเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีนะเป็นพิธีการที่เหมาะสม นะเพราะว่าท่านมาขายพระแล้วยังมีโอกาส นะได้ขายพระให้กับพี่น้องนะเซียนน้อยเซียนใหญ่เซียนใหม่เซียนเก่าที่เดินมาร่วมกิจกรรมในวันนี้เดินทางมาจากทุกทั่วทุกสารทิศทุกจังหวัด อพัดลมหาย <laughs> ใครเอาพัดลมตรงนี้ไปช่วยเอามาคืนด่วน <laughs> ฮะใครเอาพัดลมตรงนี้ไปฮะช่วยเอามาคืนด่วนเลย พิธีกรเหงื่อตกไม่เท่าไหร่อย่าให้เจ๊ขาวเหงื่อตกแล้วเงินไม่ออกเชียว <laughs> อ่ะสำหรับท่านที่ต้องการรายการงานประกวดพระเครื่องนะหรือว่าจะมาเซอร์พระ ตรวจเช็คพระ นะ ก็มาได้เลย นะตอนนี้เราเปิดจำหน่ายการตรวจเช็คพระนะ เป็นที่เรียบร้อย สามร้อยบาทของท่าน นะจะยืนยันการันตีว่าพระแท้หรือไม่ สิ่งสำคัญพระแท้มีมูลค่า นะอย่างที่ผมนำเรียนไปว่าพระแท้มีมูลค่า นะนะอาจจะขยับขยายเคลื่อนนะเคลื่อนทรัพย์เป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ว่าได้ นะวันนี้ นะถ้าใครเจอจักรพรรดิพระเครื่ององค์เดียวสมเด็จวัดระฆังโอ้โหบันเทิงเลย นะบันเทิงเลย ได้ตังค์แน่นอนนะเฮียหยกสวนกวางตุ้งวันนี้บอกว่าพกเงินมาหลายล้าน นะอ่าเพื่อจะมาซื้อพระพี่น้อง นะสังคมวงการพระเครื่องแถบถิ่นจังหวัดชลบุรี นะครับเพราะฉะนั้นนะเรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญ นะผู้ที่ต้องการอยากจะร่วมกิจกรรมซื้อบัตรส่งพระเซอร์นะตรวจเช็คพระของท่าน นะเขาบอกว่าสมบัตินี่เป็นมรดกตกทอดกันมายาวนานสมัยก่อนเนี่ยอย่างที่ผมนำเรียนไปว่าเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า นะเกิดน้ำท่วมใหญ่ในกรุงเทพและปริมณฑลทั้งจังหวัดภาคอีสานภาคเหนือ นะฮะน้ำได้กัดเซาะไม่ว่าจะเป็นเจดีย์โบราณสถานต่างๆที่บรรจุวัตถุมงคลนะขุมทรัพย์ที่ มีมูลค่า ชาวบ้านซึ่งเป็นชาวสวนชาวไร่ชาวนานะเมื่อโดนน้ำท่วมเข้าไปไร่นาพืชพันธุ์ธัญญาหารก็เสียหายนะครับก็ต้องเสาะแสวงหาล่าสัตว์เป็นอาหาร นะแล้วก็หาพวกผักผลไม้มารับประทาน นะก็เลยได้ไปพบเจอเจดีย์ก็เจอพระขึ้นมาในสมัยนั้นการขายพระไม่มีเขามีแต่การแลกเปลี่ยน ใครที่มีความชื่นชอบก็จะแลกเปลี่ยนกันไป
พุทธยันตี
นะประจวบกันขึ้นในราวๆปี
มี งานก๊อป
สองพัน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะท้องสนามหลวงนี่ถือว่าเป็นใจกลางเป็นตลาดที่ยิ่งใหญ่
งานก๊อปพุทธยันตี
นะไม่ว่าทุกภาคทุกส่วนใครที่เดินทางไปเนี่ยนะคนที่ไม่มีที่พักก็ไปนอนท้องสนามหลวง
ใกล้แถวสุดท้ายแล้วครับใกล้จะ
เช้ามาก็จะเป็นตลาดนะก็จะมีตลาดมากมายก็จะมีบรรดาพี่น้องที่นำพระนะขุดเจอได้นะไปวางแถวต้นมะขาม เอาไปวางขายไปวางแลกเปลี่ยนกัน นะต่อมามีผู้รู้มีผู้ชำนาญผู้ที่มีความสันทัดด้านประวัติศาสตร์ภูมิศาสตร์ นะแล้วก็พุทธศิลปศาสตร์ นะก็ได้ขยับขยายเป็นผู้ที่มีฐานะดีในสังคม นะก็ไปซื้อหาแล้วก็นำไปรวมกลุ่มกันที่ใต้อาคารศาลอาญา
คือเรา เอาใส่ใส่ในรังไง
สนามหลวง
มันมีข้าว
นี่เป็นที่มาในราวปี
ข้าวพวก
สองพันห้าร้อย
เบาหวานอะไรพวกเนี้ย
นะครับก็ก่อเกิดนะ
ไว้ในตะกร้าไอ้ไว้ในถังถังสีขาวนั่นน่ะ
มีร้านกาแฟ
แกะแล้วไง
นะที่ใต้อาคารก็จะมีบรรดานะเขาบอกว่าผู้ที่ชื่นชอบก็ไปเป็นนักสะสมไปพูดคุยปรึกษาหารือแลกเปลี่ยนไปโชว์ไปอวดกัน
พี่ พี่ครับองค์นี้เปิดไว้กี่บาท
นะครับ
เปิดไว้กี่บาทครับ
ต่อมามีผู้ที่มีความนิยมสะสมเป็นจำนวนมากนะครับก็ต้องขยับขยายเพราะว่าใต้อาคารศาลอาญาเป็นสถานที่ราชการ
ไอ้ หลวงปู่หงนะ
นะคนพลุกพล่านมากไม่ได้ก็ถูกนะขยับขยายกันมาที่วัดมหาธาตุ อย่างครับ ขอบพระคุณอย่างสูงปะเก๋าอีซี่ น้องที่น่ารักที่สุด <laughs> นะอ่า นะครับก็ขยับขยายมาที่วัด
เปิดไว้กี่บาทครับ
สองพันห้าครับ
มหาธาตุในราวปีสอง
อะไรครับ
สองพันห้า
พันห้าร้อย
พันห้านะครับ
สมัยก่อนเล่นกันแพงมากเลยนะ เดี๋ยวนี้ถูก ปุ่มหมุน
ในราวปี สองพันห้าร้อยสาม ห้าร้อยสี่ เราก็ย้ายมาอยู่ที่วัดมหาธาตุโอ้โหช่วงนั้นเป็นช่วงเรียกว่าเป็นจุดที่นะจุดกำเนิด
ก๊อป ยอมไม่ไหว
ไม่มีตัวเลขเหรอ
เกิดก่อน
ไม่ไหว
นะพระหลักพระยอดนิยม
มีตัวเลขผมไหม เนี่ยมันมี
นะพระหลักพระยอดนิยม
ซื้อ แรกๆเลยแล้วก็มาเลี่ยมพลาสติก
นะ ก็จะมีพระชุดเบญจภาคีชุด
ขอบคุณมากครับ
ไม่มีต่อนะ
เนื้อผงยอดนิยมเนื้อชินยอดนิยมและพระยอดนิยมทั่วไปลดหลั่นกันมานะ จวบจนวัดมหาธาตุนี่
สองพันห้าต้องยอมแพ้ครับ
นะ จะเริ่ม
หลักร้อย
นะจะเริ่มบูรณะพื้นที่ให้นักท่องเที่ยวได้เข้ามากราบไหว้หลวงปู่นาค
เออพันห้าพันสี่
นะหลวงพ่อนาคที่ในอุโบสถ
ไม่ย่อนย่อนก็เปิดเป็น
นะ ก็เลย นะให้บรรดา
งานประกวดพระเครื่อง
ผู้นิยมสะสมพระเครื่องขยับขยายกันไป บางคนก็ไปอยู่ที่รอบๆวัดราชนัดดา
ไปดูได้
ในราวปี สองพันห้าร้อยสิบสองสิบสาม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
และบางกลุ่มก็ไปที่ตลาดสดท่าพระจันทร์
เจอสนามที่สามแล้วเนี่ย วันนี้จะได้เสียไหม
นะฮะตอนนั้นยังเป็นตลาดสดอยู่
ปลาไปยัง
นะครับนะ
ปลาเหรอ
แล้วก็ขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายการเวลาผ่านไปตลาดสดมันขายไม่ดี
อ่าน่าจะไปหมดแล้วพี่
เซียนพระก็เลยยุบพื้นที่ปรับภูมิทัศน์ในราวปีสองพันห้าร้อย
ใช่ครับไปหมดแล้ว วันนั้นไลฟ์สด อ๋อใช่ใช่วันนั้นไลฟ์สดกันที่บ้าน
สิบห้า สิบหก
ปิดไปในไลฟ์สดนะสามร้อยประมาณ
ก็ตั้งเป็นสนามพระท่าพระจันทร์
รวมส่งหรือยังไงนี่แหละพี่ถ้าจำไม่ผิดนะ
นี่คือแหล่งกำเนิดสนามพระไม่ว่าจะเป็นสนามพระวัดลาดนัดดาสนามพระนะวัดมหาธาตุ
ปูหงเมื่อเช้าได้เออแทะต่อโค้ดก็ไปแล้ว
สนามพระท่าพระจันทร์ นะจึงเป็นที่มาสนามพระ นะแล้วก็มีการเรียกว่าขยับขยายขึ้นไป ในราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด
ไม่เหลืออะไรเลยพี่ปูหง
ครับผม
ตั้งเป็นศูนย์พระขึ้นที่บนห้างพันทิพย์พลาซ่า
ว่าแยกเซตมาไงน้องชายขายอยู่ห้วยปราบก็เลยเอาให้เขาขาย
ประตูน้ำ นั่นถือว่าเป็นศูนย์พระเครื่อง ที่แรกของประเทศไทย นะครับว่าปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะห้างพันทิพย์พลาซ่าประตูน้ำ นะก็เริ่มขยายเป็นศูนย์พระเครื่อง
ไม่ได้เสียอีกแล้ว
นะก็มีบรรดาเซียนน้อยเซียนใหญ่ต่างๆก็ไปเปิดศูนย์กัน ต่อมาก็จะเป็นตลาดนัดพระเครื่องจนมีเขาบอกว่าการผลิตหนังสือออกมาทำหนังสือออกมานะ จนจนถึงมีงานประกวดพระเครื่อง นะครับเพราะว่ามีองค์กรต่างๆก็ตั้งเป็นกลุ่มเป็นก้อนเพื่ออนุรักษ์นะฮะมรดกไทยโอ้ยขอต้อนรับคุณวัดพานทอง
ตรงนี้ไม่ได้มีหลวงปู่หงเยอะเท่าไหร่
ประธานบริหาร
เขา
นะพระเครื่องบ้านทรายทองเดอะสเตชันชลบุรีวัดพานทองน้องรักน้องเลิฟคนนี้ผู้ที่มีแต่ให้นะเขาบอกว่านะให้นะให้เท่านั้นแหละนะให้ดีมีแต่ให้นี่เป็นผู้ที่มีน้ำใจ
แยกสองสาขา
นะ นะต้องขอบคุณนะ คุณวัดพานทองประธานผู้บริหารนะของตลาดพระเครื่องบ้านไทรทองเดอะสเตชันวันนี้ใครมีทองจะมาขายบอกนะ
หมดแล้วครับ
วัดพานทองบอกรับซื้อไม่อั้นเช็คเปอร์เซ็นต์ทอง
ขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่รับชมช่องแฝดพรหมบุตรนะครับ
นะไม่หักเปอร์เซ็นต์
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
เออเอ๊ะจริงๆแล้ววัด
ไม่เจ็บไม่จน
วัดน่าจะเอาเครื่องมาตั้งตรงนี้ด้วยนะเช็คเปอร์เซ็นต์ทองด้วยเราเช็คพระแล้วเช็คเปอร์เซ็นต์ทองในนี้ด้วยดีไหม
ค้าขายร่ำรวยครับ
นะ ว่าได้เอาเครื่องมาตั้งตรงนี้ดีนะ
เดี๋ยวเราจะเอาพี่กุมาร
เช็คเปอร์เซ็นต์ทองด้วยดีนะเพราะเช็คพระแล้วเช็คเปอร์เซ็นต์ทองเลย
พ่วงเพชรนะครับ ไปให้พี่ น้องหนึ่งดูนะ
<laughs> ขอบน้ำใจน้องรักขอบน้ำใจน้องรัก
น้องหนึ่งสนใจ
<laughs> นี่ถือว่าเป็นผู้ที่มีมากมีน้ำใจ
ขอบคุณ
นะผมเดินทางไปที่ไหนก็ได้พี่น้องสังคมวงการพระเครื่องนี่แหละ
ผู้ติดตามและผู้รับชมทุกท่านนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่กุมารไปทานข้าวก่อนกลับนะครับ
นะให้การต้อนรับดูแลเป็นอย่างดี
ประการ
นะโดยเฉพาะทีมงานปลาเก๋าอีซี่นะผู้บริหารรับจัดอีเวนต์งานประกวดพระ นะ
สวัสดีครับ
ทั่ว นะทุกจังหวัดนะปลาเก๋าอีซี่เคยไปจัดงานที่ภาคใต้มาแล้วประสบความสำเร็จมาแล้ว นะครับเป็นทีมงาน